ยาน่าได้อะไรคะ ภาษาไทยเรียกว่าอะไร จากอะไร จากอะไรล่ะ เอาเท้าออกแล้วนะ
ปังปัง
จักรยาน
ไม่ จักรยาน โอ้
ของขวัญหน้าร้อนของคุณพ่อ
เราเรียกสะพานนี้
ถ้านาน่าปั่นเก่งๆก่อนแล้วค่อยเอาอันนี้ไป
แม่
ค่ะ
แม่มาไปโรงเรียนของอาจีรานี่ก็ให้ลีลาดูแลนี่ขอนาน่าช่วยมาช่วย
ค่ะ
แล้วก็ ขอโรงเรียนเออ เออ บอก นาน่าช่วยไหม
โอเคค่ะ ถามเองตอบเองก็ได้
บาย
บาย สวัสดีค่ะ
Let's go. Let's go. Let's
Go มาเลย
See.
โห ไปไวมากเลย ฟิว ยะยะเอาปั่นมา ปั่นมาเลยดิ ได้ มาเลย มาเลย มาได้ มาเลยค่ะ
Hello.
ฮัลโหล อะไรอีก
แล้วน้องก็แค่
เอา จะปั่นได้ไหมเนี่ยวันเนี้ย เอาไปไหน
ไปเอาอีก
ปั่นต่อมาเลยก็ได้ไหม
Let's go. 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 See.
มาเถอะ
See.
Let's go แล้วมัน go ได้ไหมน่ะ อึ๊บ อึ๊บ เก่งมาก ระวังเลี้ยวเลี้ยวมาเลี้ยว อึ๊บอึ๊บ
ไม่ได้
แม่ช่วย
ไม่มี ไม่มีด้วย
ไม่มีอะไรไม่มีแรงเหรอ
This
อ่ะไปไป <laughs> จะเบรกทำไมล่ะ ของขวัญหน้าร้อนที่คุณพ่อมอบให้เจเดนนั้นก็คือรองเท้าสเก็ตอันใหม่นะคะหมิวก็เลยแซวว่าหมิวขอด้วยเอาแบบเจเดนเลยก็ได้ แล้วหมิวก็ได้จริงๆ แต่แค่ตอนนี้หมิวเล่นไม่ได้เพราะว่าต้องคอยช่วยเจเดน รอให้โยฮันว่างแล้ว ให้โยฮันมาคอยช่วยหมิวนะคะ เพราะหมิวก็เดินไม่เป็นเหมือนกัน เล่นไม่เป็นเลยก็ว่าได้ เย้ อุ๊บ <laughs> ชอบไหมลูก
ชอบไหมชอบไหมชอบชอบไหม
ชอบไหม
ชอบไหมจุ๊
เก่งครับ แล้วเดี๋ยวจะได้สอนแม่บ้างนะ
โอเคทำเลย
ครับ
ช่วยน้อง
เล่นจะช่วยน้อง
ใช่
โอเค
ยายก็อยากhelpen. No. Ja? Anders mag mama niet helpen. Doei. No,
น้องยังปั่นได้อยู่ไง ต้องรอน้องตอนน้องปั่นไม่ได้ โอ้ยปั่นไวเบรกด้วย
ใช่ใช่
อ่ะลองลองปั่นเองก่อน
ช่วยช่วย
Ben je er klaar voor of niet?
กลาค่ะ
<laughs>
ก้น
Jip, moet je kussen.
แปมเปิร์สนะ
Ja, dat gaat vanzelf.
Ja, wind.
Ja, heuvel naar beneden.
Ja, ook. <laughs>
<laughs>
ป๊าป๊า
Ja.
เจเดนมาช่วยแม่หน่อยเจเดนมาช่วยแม่หน่อย อย่ามาช่วยแม่ก่อน ช่วยคนเดียว
Hallo.
ฮัลโหล
Hallo mama.
ไป เลย
<laughs>
แม่ไปไม่ได้
Wel vooruit toch?
Ja, nu is achter.
Mama, kan je mij helpen?
แม่ช่วยตัวเองไม่ได้เลย
Stop. Papa. Mama, je dieren zijn te langzaam. Ja, kijk uit, mama.
Ik weet het van de bosjes. Je helpen. Oei.
เจ็บปะ ปวดขาเนี่ยแม่
Mama, doei! Ik zie een dikke buik, papa.
Ja. Au.
Sorry. Ma, ga jij van deze heuvel af?
Ja, mama is, mama is nog niet gevallen. Ja. Staat niet op camera, man. Je hebt geluk. Oh, schouders, knie en teen, knie en teen. Oren, ogen, pijn in mijn bil.
Ja.
Ik zou bijna zeggen dat ik, oh, dat ik ook scooters moet gaan kopen. <laughs> Achteruit. <laughs> Hey, Tinus. Gaat snel al, hè?
Ja.
En Milana ook snel. <laughs> En, mam en mama is aan het oefenen. <laughs> Hup, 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 hup. Oh. Hup, oh. Ja, oh, ja. Hoe?
Papa, help. Oh, helpen.
Ja. ฮะเจ็บไหม
Nee, nog niet. Nee, dat... Nee. Au! Au!
เจ็บพุงเลย
หลังๆมิวเริ่มพอทำได้บ้างแล้วนะคะ ก็ต้องคอยฝึกๆกันไปจะได้เล่นกับเจเดนได้อย่างสนุกนะคะ เพราะเจเดนไปได้ไวมากแล้วค่ะ
<laughs>
Papa, nu ga ik niet meer vallen.
Ja joh. Nee?
Nee.
Papa, nu ga ik altijd vallen. อะไรคะ
มันช่วยแม่
จะช่วยแม่
นี่คนนั้นมันช่วย
แม่เป็นกำลังใจแล้วกันลูก นี่ค่ะ ของขวัญซัมเมอร์จากคุณพ่อนะคะหมิวก็ได้เหมือนกัน แล้วก็ตอนนี้ฝึกอยู่ จะเล่นไวมากส่วนหมิวช้ามาก ค่อยๆฝึกไปเรื่อยๆแต่สู้ค่ะ จะได้เล่นกับมีกิจกรรมเล่นกับลูกชายนะคะ
ส่วนมิลาน่านะคะ ตอนแรกก็เหมือนจะไม่ได้ ตอนนี้โอ้โหปั่นจักรยานได้ไวแล้วค่ะ
Papa.
ขอบคุณค่ะที่รัก อุ้ย
Papa, can you help?
ขอขอบคุณทุกคนนะคะที่ยังเข้ามารับชมมาอยู่เป็นกำลังใจให้กับพวกเราแม้ว่าเราจะไม่ค่อยได้ทำคลิป และก็คลิปของพวกเราอาจจะเป็นแค่กิจกรรมเล็กๆน้อยๆของพวกเราก็ตามนะคะ
เจอไหมคะ
ขอบคุณมากนะคะ
แม่ปวดขาแล้ว เล่นปวดขาบ้างไหม ไม่
Au, pamper mij.
ไม่เอา เอาผ้านวมดีกว่า รุ่นนี้ต้องผ้านวมแล้ว
Papa, ik kan toch gelijk zo doen.